ว้ายว้าย
เห็นอะไรอย่างละ
เนี่ยเนี่ยไอ้ไอ้ว้ายว้ายอีอีอี
นะ
อี
โอเคเขาบอกให้เรามาดูวันนี้งั้นอะพร้อมหรือยังมาหนึ่งอะ
อ่ะ สองหนึ่ง มาเลย อันนี้เหมือนอะไรกัน
เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะนักข่าวเฮ้ยแล้วตัวอะไรอยู่ข้างหลังอะสัตว์ประหลาด
มันมีตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอยู่ข้างหลังอ่ะเจนนิเฟอร์โลเปส
เปเสอร์โอ้ โหเธอ
เธอมันเหมือนมนุษย์ต้นไม้ที่มันเดินออกมา
เขากำลังรายงานข่าว
ใช่ อะไร
เฮ้ยอะไร อะ
The Flash The Flash ที่มันเร็วๆแบบปั้นปั้นปั้นอย่างเงี้ยมันแบบวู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 อย่างเงี้ย
โอ้ โอ้ my god โอ้ว้า เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เอ้ย
อุ้ย อุ้ยเหมือน
ค้างคาว
บิงบิ้ว
แล้วจู่ๆมันโผล่ออกมาเลยนะแต่อันนี้เขารายงานข่าวอ่ะสวัสดีค่ะ
ใช่โดนกัด ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณกิตติค่ะตอนนี้ดิฉันกำลังอยู่ที่รัฐ
แล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไหนอะ
เกิดอะไรขึ้น
แล้วไงอะ
ไม่รู้ดิอ๋อดูตาหัวนะ
ว้ายว้ายตา
หมายความว่าเออเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยประหลาด
เฮ้ยทำไมมีตาตอนที่เขาหลับตาด้วยอะ
ใช่ อี
เหมือนคุณยายแกนนี่อะ
โอ
เอ้
ย
ย
เหมือนเป็นใช่เป็นแม่ม
เหมือนแม่หมดอ่ะ
ดอ่ะขนลุกนะ
โอ้คนลุกคนสั่นอะ
ฮะขนลุก อันนาเบล
โอ้ย
อีอีแม่มดอันนี้แม่มดอันนี้แม่มด
อันนี้แม่มดเธอเธอว่าแอนนาเบลกับแม่มดอะใครจะชนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเธอ ฉันว่าอันเนี้ยน่าชนะฉันจะกลัวเออแล้วหน้าแบบหน้าเหี่ยวเหี่ยวเหมือนเปลือกไม้แห้งๆอ่ะ
อุ้ย เสียวอะ เออแล้วแบบจมูกยาวๆแหลม
แล้วก็แบบ เนี่ยเนี่ยพูดถึงจมูกยาวก็มาเลย
ๆไอ้พูดอุ้ยแล้วรูจมูกเท่าฉันเลยนะแบบบานมากอะเออ
เออ มามันบานแบบ หูดังเร่ง เนี่ย
โอ้
โอ้โหอันนี้จมูกหายไปไหนจ๊ะ อ้าวแลกกับคนเมื่อกี้สิเออจมูกแลกกันอะไรอย่างเงี้ยไอ
ไอ้
้
โยโฮ
ฉันอยากเล่นนะ
สไลเดอร์ โอ้ยเหมือนสไลเดอร์เหมือนสไลเดอร์ของชิคกี้พายเลยอ่ะอ่ะเอาเอาเกิดอะไรขึ้นอ่ะตุ๊กตาพูดได้ตุ๊กตาดิ้นหัวได้อ่ะ
สไวเปอร์ พูดสไวเปอร์ อันนี้ตุ๊กตา พูดได้แล้วก็หัน แล้วก็บอกว่า
เฮ้ย
กินข้าวเลยยัง
กินข้าวแล้วยังกำลังขึ้นยังเด้ออา
กำลังเฮ็ดหยังนออ่ะ
เห็นอะไรอย่างล่ะเห็นอะไรอย่างล่ะไม่เห็นแล้วเฮ้ย
ไอ้ จวนเป็นเล่นไหนเลยนะ
โอ้ my god
อุ้ยอันนี้หิมะตก
เธออันนี้หิมะตก
แล้ว
แล้ว
แล้วมีคนยืน
แล้วไอ้ที่ยืนอยู่ตรงนั้นล่ะ
โอ้ย มนุษย์หิมะ
แล้วทำไมมันปากฉีกอ่ะแสดงว่ามันโดนไม้ไผ่
ปากสี่ ปากสี่
ทิ่ม
ใช่ เอ้
เอ้ย
ยอันนี้มีจริงเหรออันนี้เรื่องจริงเหรออ๋อไม่ใช่
จมูกมี อ๋อตุ๊กตงตุ๊กตาเฮ้ยฉันว่าตอนนี้เขาใช้แอปเหมือนการ์ตูนอ่ะงางงางาง
ตุ๊กตา หัวไข่อะหัวไข่ แม่ครัวหัวไข่ปั๊ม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 อะ
อ่ะ
อ่ะอันนี้เป็นเอ๊ะ
เฮ้ย
ตุ๊กตาอะไรอะกระต่ายเหมือนกระต่ายผสมปิรันย่า
อะไรอ่ะ ก็ คนเป็นกระต่ายกระต่ายเป็นคนอ่ะ
เป็นกระต่ายอีสเตอร์อันนี้เป็น
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ฉันดูไม่รู้
ฉันงงอ่ะเออ
ฉันก็งงอันเนี้ยอ้ายอันนี้น่ากลัว
อะไรอ่ะเออ
อันนี้น่ากลัว โอ้ยมีเลือดออกมา
เอ้ยมีเลือดเหมือนเหมือนยานอวกาศเลยอ่ะ
เอ้ยเธอเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้อันเนี้ย แหละ
เหมือนถ้าเราไปนอกโลกเนี่ยเลือดเราแบบแบบมันก็จะปลิวไปวิววิววิว
แล้วน้ำมันจะแบบ หรอ
เอออันนี้เหมือนในหนัง้อ่ะเออ
เธออันนี้ละเอ ย อ๋อนี่เป็นหนังเขาบอกว่ามันเป็นน้ำดื่มจักรพรรดิ
ใช
ดื่มแล้วจะกลายเป็น
่
เฮ้ยกลายเป็นวุ้งวัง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 วัง
น้ำเมาไงทำให้คน่กลายเป็นอีกคนหนึ่งอ่ะตุ๊กตาพูดได้
ใช อันนี้เป็นตุ๊กตาเบบี
หยามน้ำน้ำหยามน้ำน้ำเฮ้ย
นั่นนั่นโอ้ยร้องไห้ได้ด้วย
ทำไมมันร้องไห้ได้อ่ะ
เอาแต่น้ำตาไหลกลับนะ
เออ
น้ำตานะน้ำตากระเทยเลย
เออ
น้ำตาฉันไหลหลังอ่ะเธอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อันนี้ว้ายว้ายแกะมีหัว
แล้วทำไมแบบ
แล้วแบบเป็นหงอนออกอย่างเงี้ย
เรียงกลับไปเหมือนยิมนาสติกอ่ะ
เฮ้ยเธอมันอาจจะเป็นหนอนก็ได้
เออ เฮ้ย
อันนี้จานบินเออไม่ใช่แล้วล่ะ
เฮ้ย เอาเอา
เอ๊ะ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 
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะอุ้ย
คือขี้จ้าอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจักร
ออกมาแอะ ว้ายอีอีอี
วัว
อี
วัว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 เฮ้ยแสดงว่ามันต้องมีแบบคนคนไปอึในชักโครกที่กินกินนมวัวแล้วกลายเป็นวัวเฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ อี เอ๊ะเอ๊ะ แล้วเป็นวัวเหรอแล้วก็ เฮ้ยขนลุกอ่ะ
เฮ้ย
โอ้อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ๋อเป็นการแต่งเมคอัพ
อ๋อกระแต่งหน้า
แต่ว่า สวยจังเลยอ่ะ
เออ Amazing นะฉันว่าดูดิเออสีสัน
นี่นี่นี่เนี่ยสวยมาก ใช่แล้วแบบว่า
สีรุ้งอ่ะ
สี สี ฟุ้งกินน้ำ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเหมือนเป็ดกาบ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 
ไม่ กาบกาบเฮ้เฮ้เป็นมันอัพได้ก็อ๋อ
เป็ดอะมันเฮ้ยอันนี้อ้าว
มันทำนางทำเลียนแบบสปอนบ๊อบไง
เออ
เหมือนการ์ตูนอะ
น่า
แบบเนี้ย
รักอ่ะ
อันนี้เป็น
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอ๋ออันนี้เป็นแอป
อ๋อเป็นแอปอันนั้นไง โยโยโยชิดาแย่ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลนามาสโมโตสเตนามันโนมาส
อืม
เขาสะกดจิตเราหรือเปล่าหรือว่าฉันพูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้ อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นเหมือนจอมโจรคิดไงที่เหมือนอยู่ในโคนันน่ะว้าย
เออ เฮ้ย
สเลนเดอร์แมนใช่ไหม
เฮ้ย
ใช่ไหมนะเบอร์
จู่ๆ Slender Man อยู่ข้างหลังมันอะ
ว้า
เฮ้ยแล้วมันโผล่มาได้ไงอะอุ้ยฉันขนลุกอะแจ็คกี้
เขา ใช่ว่าเขาหายตัวมา
อ่ะ
ฉันว่าอันเนี้ยมันต้องมีการแบบแปลงร่างแปลงโฉม เฮ้ยเดี๋ยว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 
ผู้หญิงเมื่อกี้
หน้าคนเหรอ
นั่นน่ะดิ
เฮ้ยเหมือนเหมือนหน้าตุ๊กตาแบบตุ๊กตาไม้อะ
อ่าอ่าอันนี้เป็น ร้องเพลงไปไปมามาอะไรฉันงงมาก
อะไรอ่ะ แล้วก็ฮัลโหลฮัลโหลเงี้ยเหรอ
เออ หน้ามันเมื่อกี้อ่ะอันนี้ดอกกุหลาบนะคะหมุนไปมีมาอ่ะ
อันนี้เป็น ดอล อันนี้
เฮ้ย
ว้ายตกใจโอ้ยอะไร
กลายเป็นคนอะดูสิมีหนังตาด้วยอะมัน
เฮ้ย
นั่นมันเป็นกระจกกระจกวิเศษกระจกมารอะ
เออกระจกมารมือผีเหรอมือมารเหรอ
ดูดิแล้ว
อันนี้เป็นเหมือนร้านขายของ Hello Hello โปโกโปโกช้อปปิ้งเธอร้านอย่างเงี้ยฉันก็ไม่เข้านะฉันกลัว
เออเขาเรียกตุ๊กตาแบบเนี้ยมันมีในญี่ปุ่นเท่านั้นแหละที่เขากวักเรียกของบ้านเราจะเป็นนางกวักไงกวัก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 เออ
เนี่ย ที่เธอ นางกวัก ใช่ เป็นงูโชว์ฟอฟอฟอ
เออ อะไรอ่ะ
ว้ายเธออันนี้น่ากลัว ผู้ประกาศข่าวกำลังประกาศข่าวอยู่แล้วก็มีคนมาแกล้งว้ายว้าย เออ เป็นฉันฉันก็กรี๊ดนะ
อ่าอะไรอ่ะอ๋อเอ้ยผีแฮร์รี่พอตเตอร์โอ้โหเท่มากเลยนะแบบว่าพยากรณ์อากาศวันนี้อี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 
อุ้ยเอ้ยเธออันนี้เป็นการพยากรณ์อากาศที่แบบว่า โอ้ดีอ่ะโอ้ย นี่ เฮ้
จะกินอ้าวอ้าว
เอ้ยชิคกี้พายย่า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 
อ้าว ประกาศข่าวอยู่ดีๆไอ้พวกปีศาจมาไล่โอ้
แล้วก็ไปต่อสู้กับปีศาจ แล้วนะ
อ่ะอันนี้ก็บอกว่า
อันนี้เป็น
อ่าในที่มืดนะคะ
ใช่ค่ะว้าย
วันนี้นะคะ เธอถ้าฉันเป็นผู้ประกาศข่าวนะไม้ฉันนู่นอะไปไหนก็ไม่รู้อะเออ
ฉันฉันจะเอาไม้ทุบมันอะอันนี้เป็น
อ่ะ อันนี้นะคะภาคเหนือเจ็ดสิบหกองศานะคะ
อ๋อ นะคะ
อ่าแล้วก็ภาคตะวันออกก็ไม่มีองศา
แล้วก็ มีลมแรงนะคะไม่มีองศาภาคตะวันออกไม่มีองศาเหรอ อันนี้เป็น
อ่ะเอาเอา
เอออันนี้น่ากลัวเธอผู้ประกาศข่าวยังหนีเลยอ่ะ
เอาแล้วนี่แบบเขาแกล้งอ่ะเออตอนแรกคือแบบโอ้ my god
เอ อไม่ไหว
เฮ้ยแต่ก็ดีนะมันสร้างให้เราอ่ะดูข่าวเยอะขึ้นไง
เธอ มันจะ
อ้าดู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 
มีอะไรโผล่มา ว้าย
มันเป็นวิธีแกล้งที่ดีนะคือแบบ
โอ้
ไม่ทำให้คนดูน่าเบื่อไง
มันจะมีอะไรโผล่มาจากรูปเธอไหมอ่ะฟัง
ฉันว่าคงไม่มีใครมาแกล้งเรา
อย่างเงี้ย อ้าย
อะไรไอ้ตัวนั้นอะไอ้ตัวนั้นอะอะไรนะ
ผี ตุ๊กตาแบบอะไรตัวตลกใช่โจ๊กเกอร์ฉันเป็นโจ๊กหมู
ไอ้โจ๊กเกอร์ โหยฉันเป็นโจ๊กโจ๊กอ้า
อะ นั่นไงอ้า
ฉันจะวิ่งหนีไปเลยอ่ะเธอ
เออ เออฉันตกใจนะ
แจ็คกี้เธออย่าคิดแผนแบบนี้เด็ดขาดนะ
มันก็หน้าเธอหรือเปล่าอันนี้เป็นนม
เฮ้ยอะไรอ่ะนมค่ะ อ่ะนวดหน้าอ่ะเอ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะเอ้า
อ๋อไม่ใช่เธอเป็นโทรศัพท์โทรศัพท์ที่พูดเองได้
เอ้าโทรศัพท์พูดได้งั้นอ่ะเธอถ้าฉันรับโทรศัพท์มาหน้าแจ็คกี้โผล่
แล้วเป็นหน้าฉันโผล่มา
โอ้ยฉันเคลี้ยงมันเลยและกระทืบไปสองทีอ่ะ
เธอฉันออกจะสวยเธอมาเคลี้ยงฉันไม่ได้หรอกเพราะฉันอะหวาน
โอ้โหเธอเธอเธออะไรอ่ะ
อันนี้เหมือนยุงเลยแมงวันเหรอแมงวันหรือยุง
เออ อ่ะ เอา
เอ้าอะไรอ่ะ
งงอ่ะเออ
เป็นตาใหญ่ๆอ่ะตาปนๆเหมือนผีตะโขนอ่ะ
เฮ้ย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 อันนี้มันหน้ากาก
โอ้ยอันนี้เป็นหน้ากาก แล้วเขาปั้นหนวด
เขาก็ใส่แบบแป้งของพวกโรตีเลย
เฮ้ยเขามีหนวดอ่ะ
ก็แป้งโรตีไง
เป็นโรตีเหรอแบบ
ฉันว่าก็รู้แต่รู้แต่แป้งโรตีอ่ะแบบเหมือนอาจจะทำพิซซ่าก็ได้
โธ่ ฉันอะ ฉันอะเคยมีความคิดแบบว่าอยากขายโรตี
อือหือ
เพราะฉันชอบกินแป้งมากแต่แบบอันนี้ก็ดู
แต่เธอตีไม่เป็นหรอกเนี่ยมันยากจะตายอ้าว
นี่ไงฉันเนี่ย อ้ายอ้ายอ้ายนี่ไงตีอ่ะ